สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้มาแนะนำเป็นรถ TOYOTA YARIS ปี 06 นะคะ ได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะ ขายสดมีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ราคา 169,000 บาทนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ ถ้าผ่อนก็สามารถผ่อนได้นะคะ ผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าๆนะคะ จำนวน 60 งวดด้วยกันนะคะ เรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับรถกันบ้างดีกว่านะคะ รถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเบนซินนะคะ เบาะหนังกระจกไฟฟ้า พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ รถสวยๆ มีสเกิร์ต มีชุดแต่งรอบคันนะคะ TOYOTA YARIS นะคะ ระบบแอร์วิทยุ CD USB ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีชนหนักค่ะ หน้าหลังเดิมๆนะคะ ล้อแม็กค่ะ สนใจดูรถได้ที่รังสิตคลอง 3 นะคะ TOYOTA YARIS เครื่อง 1.5 นะคะ คันนี้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าเกียร์ออโต้นะคะ ท่านใดกำลังหาอยู่ ลองติดต่อไปคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูรถนะคะ โทรนัดกับเจ้าของก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะ ใครสนใจเงินผ่อนก็สามารถทักไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องรวมรถมือสอง JK ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ